สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทกับการศึกษาของเรายังไงบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามีข้อมูลดีๆ จากสกส หรือสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ที่เขารวบรวมมาจากทั้งยูเนสโกแล้วก็ European Commission เลยนะครับ มาดูกันว่าเอ๊ะ AI มันจะเปลี่ยนการเรียนการสอนไปได้ขนาดไหน
ค่ะ คือศักยภาพของ AI นี่มันเยอะมากจริง ๆ นะคะ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือเรื่องการเรียนรู้เฉพาะบุคคลนะคะ
Personalized Learning
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพแบบว่า มีระบบที่มันปรับเนื้อหา ปรับวิธีสอนให้เข้ากับเด็กแต่ละคนได้เลย ไม่ว่าเขาจะเรียนรู้เร็ว ช้าหรือถนัดแบบไหน
อืม
หรืออย่างพวกระบบช่วยสอนอัจฉริยะที่แบบเป็นเหมือนติวเตอร์ส่วนตัวให้เด็กเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูดีมากเลยครับ เหมือนมีผู้ช่วยครูส่วนตัวเลย แต่ว่า เอ๊ะ แล้วครูจริงๆล่ะครับ งานจะน้อยลงไหม หรือ AI จะเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้าง
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือ AI เนี่ยเขาก็ออกแบบมาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระครูเหมือนกันนะคะ อย่างงานที่มันซ้ำๆหรือต้องใช้เวลาตรวจเยอะ
อย่างเช่นตรวจการบ้าน
ๆ ใช่ค่ะ ตรวจการบ้านหรือแม้แต่ข้อสอบอัตนัยเนี่ย AI ก็เริ่มเข้ามาช่วยได้แล้วนะคะ อย่างที่จีนนี่เขาทดลองใช้กันไปเยอะมากแล้วเป็นหมื่นๆโรงเรียนเลย
โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ พอ AI มาช่วยตรงนี้ครูก็จะมีเวลามากขึ้นไปโฟกัสกับการให้คำแนะนำเด็กแบบตัวต่อตัว หรือทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมทักษะด้านอื่น ๆ ได้มากขึ้นนะคะ
น่าสนใจครับ แล้วนอกจากเรื่องช่วยครูหรือปรับการเรียนให้เข้ากับแต่ละคนแล้ว AI มีบทบาทด้านอื่น ๆ อีกไหมครับ อย่างเรื่องความเท่าเทียมทางการศึกษาอะไรแบบนี้พอจะช่วยได้ไหมครับ
อืม ช่วยได้มากเลยค่ะ ยกตัวอย่างง่าย ๆ ก็เช่นพวกหุ่นยนต์ telepresence นะคะ
Telepresence
ค่ะสำหรับเด็กที่ป่วยหรืออาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างมาโรงเรียนไม่ได้ ก็ใช้หุ่นยนต์ตัวนี้เข้าเรียนจากที่บ้านหรือโรงพยาบาลได้เลย หรืออย่างแพลตฟอร์ม Collabri ของ Khan Academy
อ๋อครับ
อันนั้นเขาก็ออกแบบมาสำหรับชุมชนที่อาจจะขาดแคลนอินเทอร์เน็ตหรืออุปกรณ์ไม่พร้อม AI ก็ช่วยปรับเนื้อหาให้เข้าถึงง่ายขึ้น หรือแม้แต่ช่วยผู้ใหญ่ที่อาจจะอ่านเขียนไม่คล่อง ให้เรียนรู้ผ่านภาพผ่านเสียงได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์หลายด้านเลยนะครับ แต่การจะเอา AI มาใช้ให้ได้ผลเต็มที่แบบนี้ มันก็คงต้องมีการเตรียมตัวเตรียมคนด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ เรื่องทักษะนี่สำคัญมากในเอกสารเขาจะเน้นเรื่องทักษะดิจิทัล กับอีกอันที่สำคัญมาก ๆ คือการคิดเชิงคำนวณค่ะ computational thinking
การคิดเชิงคำนวณมันคืออะไรเหรอครับ ใช่การเขียนโค้ดอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
อ่าไม่เชิงซะทีเดียวนะคะ มันคือกระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบมากกว่าค่ะ แบบว่าคิดเป็นขั้นเป็นตอน เหมือนเวลาเราออกแบบอัลกอริทึมให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ซึ่งจริง ๆ หลายประเทศเขาเริ่มสอนทักษะนี้กันตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ แล้วนะคะ เพราะมองว่าเป็นทักษะพื้นฐานสำคัญสำหรับอนาคตเลย
อื ต้องสร้างกันตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว แล้วนอกจากเรื่องเตรียมคนแล้ว ความท้าทายอื่นๆล่ะครับ มีอะไรที่เราต้องระวังอีกบ้าง
สร้างพื้นฐานต่างๆ ให้พร้อม
อืมครับ
แล้วก็ต้องส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกับเอกชนด้วย รวมทั้งเรื่องสำคัญมากๆ คือการกำกับดูแลด้านจริยธรรมค่ะ
เรื่องจริยธรรมนี่น่าสนใจเลยครับ โดยเฉพาะพอ AI มันต้องใช้ข้อมูลเยอะมาก ข้อมูลเด็กนักเรียนนี่มันจะปลอดภัยไหมครับ ความเป็นส่วนตัวล่ะครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นความท้าทายใหญ่เลย เรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ความปลอดภัยไซเบอร์ แล้วก็ความโปร่งใสของตัวอัลกอริทึมเองด้วยนะ ว่ามันทำงานยังไง มีอคติอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า
อคติใน AI ล่ะครับ
ค่ะ บางทีมันอาจจะเรียนรู้จากข้อมูลที่มีอคติอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ เรื่องพวกนี้ต้องมีกฎเกณฑ์มีมาตรฐานที่รัดกุมมากๆค่ะ
แล้วคุณครูล่ะครับ ต้องปรับตัวยังไงบ้างเมื่อมี AI เข้ามาช่วยงานเยอะขึ้น
คุณครูยังไงก็ยังเป็นหัวใจสำคัญนะคะ แต่บทบาทอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง คือต้องมีทักษะในการทำงานร่วมกับ AI
อืม
ต้องเข้าใจข้อมูลที่ได้จาก AI เอามาปรับปรุงการสอนได้ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องไปเน้นพัฒนาทักษะที่ AI ยังทำแทนไม่ได้ อย่างทักษะสังคม อารมณ์ การคิดวิเคราะห์ขั้นสูงพวกเนี้ยค่ะ ครูต้องเป็นเหมือนผู้อำนวยการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือนะคะ ไม่ใช่ให้เทคโนโลยีมาควบคุมเรา
ฟังดูแล้ว AI เนี่ยก็เหมือนดาบสองคมนะครับ มีทั้งโอกาสดีๆ เยอะแยะเลย ทั้งเรื่องเรียนรู้เฉพาะบุคคล ช่วยครูสร้างความเท่าเทียม แต่ก็มีเรื่องท้าทายที่เราต้องจัดการให้ดีทั้งนโยบายคนแล้วก็จริยธรรม
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญน่าจะอยู่ที่การหาจุดสมดุลให้เจอ ว่าเราจะดึงศักยภาพของ AI มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วก็มั่นใจได้ว่าเทคโนโลยีนี้มันช่วยส่งเสริมความเป็นมนุษย์ของเราจริง
ครับก็น่าคิดต่อจริงๆนะครับ อาจจะต้องทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เรากลับไปคิดกันต่อว่าในยุคที่ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ การศึกษาที่เน้นแค่ส่งต่อความรู้แบบเดิมๆเนี่ย มันจะพอไหม
ๆ อืม นั่นสินะคะ
เราจะออกแบบการเรียนรู้กันยังไง ที่ไม่ใช่แค่สอนให้ใช้เทคโนโลยีเป็น แต่ต้องสร้างคนให้คิดเป็น วิเคราะห์ได้ สร้างสรรค์เป็น แล้วก็มีทักษะทางสังคมที่จำเป็นจริง ๆสำหรับโลกอนาคต อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับ ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปครับ